สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์ตาอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาบรรยายให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับสมัครของคณะ ICT นะคะ ว่ามีรอบไหนกันบ้าง แล้วก็ต้องใช้ข้อมูลอะไรในการสมัครกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย อ้าวอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของรอบทั้งหมดที่มีนะคะ เราจะมีการรับสมัครทั้งหมดเนี่ย 6 รอบด้วยกันบวก International Admission ก็เป็น 7 รอบนะคะ มาดูรายละเอียดตรงนี้กันสักนิดนึง รอบ ICT Portfolio กับ MU Portfolio นะคะ จริงๆ แล้วข้อมูลเอกสารที่จะต้องสมัครเนี่ยจะคล้ายกัน แต่ว่าตอนนี้รอบ ICT Portfolio เนี่ยปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ คนไหนที่อยากจะสมัครรอบถัดไปก็คือ MU Portfolio นะคะ เริ่มรับสมัครวันที่ 1-25 ธันวาคมค่ะ ถัดมา ก็จะเป็นรอบ 3 ที่จะเป็น ICT Direct Exam นะคะ ซึ่งจะมีสอบทั้งหมด 4 วิชา เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นรอบโควต้าที่รับ ตาม TCAS นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น Admission แล้วก็ Direct Admission ที่เป็น TCAS 3 แล้วก็ TCAS 4 นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆ คนไหนที่จบจากโรงเรียน International School หรือว่า ต้องการยื่น สมัครในรอบที่เป็น International Direct Admission Round นะคะ ก็สามารถยื่นได้ ช่วงระหว่างวันที่เนี่ยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งค่ะ โอเค งั้น เราไปดูที่รอบ 2 กันเลยเนาะ เพราะว่ารอบ 1 เนี่ยผ่านมาแล้วนะคะ รอบ MU Portfolio เนี่ยคุณสมบัติของน้องๆ เนี่ยก็คือจบม .6 แน่แน่นอนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เรียนสายวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์คำนวณนะคะ GPA 2.50 ขึ้นไป เอกสารประกอบการรับสมัครเนี่ยก็คือ 1 Portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมงานของน้องๆ นะคะ อันที่ 2 ก็คือ Video Presentation แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ 3 นาที แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเรียงความ 1 หน้ากระดาษจะเป็นภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้ รอบนี้เนี่ยอยากจะแนะนำให้น้องๆทุกคนสมัครมากเลย คราวนี้ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะเราจะสมัครรอบ portfolio เนี่ยในพอร์ตอาจจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับคณะ ICT เลยไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับด้าน IT เลยจะส่งได้ไหม ส่งได้นะคะ เพราะว่าใน การพิจารณาเนี่ยข้อมูลที่ดูกรรมการท่านจะดูส่วนใหญ่ก็คือ ว่าน้องได้ออกไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนอะไรบ้าง เสริมประสบการณ์ให้ตัวเองในด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอ Presentation แนะนำตัวเองเนี่ยก็มีทิปเล็กๆ ก็คือว่าให้เขียน story เล่าเรื่องราวของตัวเองแล้วแต่ว่าอยากจะนำเสนอเรื่องอะไร แล้วก็ พูดเป็นภาษาอังกฤษ present การ สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยให้ออกมาเต็มที่เลย กรรมการก็จะพิจารณาจากส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ โอเค อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของรอบ MU Portfolio เนาะ อีกนิดนึง การรับสมัครเนี่ย รอบนี้เนี่ยจะสมัครผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ถัดมา จะเป็นรอบ 3 หรือว่า ICT รับตรงจัดสอบก็คือจัดสอบเองที่คณะ ICT นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาศาลายาเนาะนี่ก็เป็นโอกาสที่จะได้เข้ามา visit มหิดลแล้วก็ visit คณะ ICT ด้วย 4 วิชาที่เรามีจัดสอบเนี่ยก็คือคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ 4 วิชานี้จะสอบใน 1 วัน เดี๋ยววันสอบเนี่ยจะแจ้งให้ทราบในภายหลังอีกทีนึง แต่ว่ากำหนดการรับสมัครเนี่ยก็คือช่วงวันที่ 1 กุมภาถึงวันที่ 5 มีนาคมนะคะ ช่วงรับสมัครก็จะประมาณเดือนกว่าๆนิดหน่อยเนาะ ถ้าเกิดใครที่กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ ก่อนที่จะสอบ 9 วิชาสามัญสอบ O-NET A-NET นะคะ ก็อ่านหนังสือติว แล้วก็ถ้าอยากสมัครเข้าคณะ ICT ก็มาสอบรอบรับตรงได้นะคะ โอเค ถัดไปจะเป็นรอบ 4 หรือว่า MU Quota นะคะ หลังจากที่น้องๆไปสอบ 9 วิชาสามัญมาแล้วเนี่ย ที่คณะเนี่ยจะให้ยื่นคะแนน 5 วิชาด้วยกันนะคะ จาก 9 วิชาสามัญเนาะ ก็คือจะมีคณิต 1 ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ต้องส่งเรียงความ 1 หน้ากระดาษเช่นเดียวกันเนาะ หัวข้อก็คือว่าทำไมถึงอยากเรียนต่อทางด้าน IT แล้วก็จะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ทำอะไรในอนาคตนะคะส่วนคุณสมบัติก็จะเหมือนรอบก่อนๆก็คือเรียนสายวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์คำนวณแล้วก็ GPA 2 มากกว่า 2.5 ขึ้นไป เพิ่มอีกนิดนึงคือคะแนนเฉลี่ยในแต่ละสาระการเรียนรู้ค่ะ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยมากกว่า 2.5 นะคะ อันนี้ก็จะรับสมัครผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลเช่นเดียวกัน ถัดมารอบ 5 เป็นรอบ admission เนาะ รอบ admission ครั้งนี้เนี่ย น้องๆสามารถเลือก อันดับได้ใช่ไหมคะ 10 อันดับเนาะ แล้วก็ จะมีรอบที่ให้เลือกได้เนี่ย2รอบด้วยกัน รอบ ช่วงเวลาการรับสมัครในรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นระหว่างวันที่ 7 ถึง 15 พฤษภาคมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในรอบแรกทราบผลแล้วรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่อย่างเงี้ยเนาะ ก็สามารถ แสดงความจำนงเพื่อให้ประมวลผลในรอบ 2 ได้ระหว่างวันที่ 26 แล้วก็ 27 พฤษภาคมนะคะ โอเคส่วนคะแนนที่จะต้องนำมายื่นในรอบนี้นะคะ ก็จะมีผลการเรียน รวมเฉลี่ยหรือว่า GPAX เนาะ แล้วก็ผลคะแนนของ O-NET GAT PAT 1 แล้วก็ PAT 2 นะคะ PAT 1 ก็จะเป็นคณิตศาสตร์ แล้วก็ PAT 2 ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็จะมีตารางเปรียบเทียบคะแนนร้อยละค่าน้ำหนักให้ตรงนี้เนาะ ก็สามารถไปดูได้นะคะว่าจะใช้ค่าน้ำหนักของแต่ละส่วนยังไงบ้าง อันนี้ก็คือรอบ 5 นะคะโอเคค่ะ ถัดมาก็จะเป็นรอบที่ 6 นะคะ หรือว่า Direct Admission TCAS 4 นั่นเอง ส่วนช่วงเวลาในการรับสมัครเนี่ยก็จะไม่นานนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 มิถุนายน เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆคนไหนคิดว่ารอบก่อนหน้านี้เนี่ย โอ๊ยได้คณะที่อาจจะยังไม่ถูกใจเนาะ แล้วก็ต้องการที่จะสมัครในรอบนี้นะคะ ก็ mark ช่วงเวลาไว้ดีๆเนาะเพราะว่าน่าจะถึงไม่ถึงสัปดาห์เลย ส่วนเอกสารประกอบการสมัครเนี่ยก็จะมีคะแนนที่จะต้องยื่น เราจะใช้คะแนนจาก 9 วิชาสามัญ 5 วิชานะคะ ก็คือเคมี ฟิสิกส์ ชีววิทยา คณิต 1 แล้วก็ภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเป็นคะแนนจาก O-NET GAT PAT 1 คณิต แล้วก็ PAT 2 วิทย์ค่ะ ส่วนคุณสมบัตินะคะ ก็ถ้าเป็นนักเรียนไทย ก็จบการศึกษาม.6 เนาะเรียนสายวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์คำนวณนะคะ GPA ตรงนี้จะน้อยกว่าในรอบอื่นๆนิดนึงก็คือ GPA มากกว่า 2.0 ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนที่จบจากโรงเรียนนานาชาตินะคะ เกรด 12 เนาะ GPA ก็มากกว่า 2.0 เช่นเดียวกัน แล้วก็มีผลการเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ ตามเกณฑ์ที่คณะกำหนดนะคะ รายละเอียดก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ค่ะ สุดท้ายแล้วอันนี้จะเป็นรอบ International Direct Admission นะคะ ซึ่งการรับสมัครเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 15 กันยาคือเริ่มมาสักพักนึงแล้วเนาะ ตอนนี้จริงๆแล้วก็มี นักศึกษา นักเรียนที่สมัครเข้าแล้วก็เป็นนักศึกษาของคณะเราเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะเปิดการรับสมัครเนี่ยยาวไปถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปีหน้าเลยนะคะ คุณสมบัติก็คือเป็นนักศึกษาที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ โรงเรียนไทยหรือว่าเกรด 12 ของโรงเรียนนานาชาตินะคะ ที่มี GPA มากกว่า 2.5 แล้วก็ต้องเอาเอกสารประกอบการสมัครมายื่น อันดับแรกเนี่ยก็คือเป็นเรียงความ 2 หน้ากระดาษ A4 นะคะ เป็น statement of purpose เนาะ เขียนว่าทำไมถึงอยากเข้าเรียนที่คณะ ICT แล้วก็ต้องการนำความรู้ไปใช้อะไรนะคะ คร่าวๆ แล้วก็ อันที่ 2 ก็คือยื่นผลสอบคะแนนภาษาอังกฤษนะคะ สามารถใช้คะแนนสอบจาก English Proficiency Test ต่างๆ เช่น TOEFL IELTS TOEIC NEWSAT แล้วก็ Duolingo Test นะคะ คะแนนก็จะมีโชว์อยู่ในสไลด์ประมาณนี้เนาะ ส่วนที่ 3 ก็คือนำคะแนนของ วิชาคณิตศาสตร์มายื่นนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ดังนี้ก็คือสามารถใช้ NEWSAT ที่เป็น Math ได้ แล้วก็ ACT ที่เป็น Math นะคะ GSAT O-NET แล้วก็ PAT 1 สามารถนำคะแนนเหล่านี้มายื่นเป็นผลคะแนนของ วิชาคณิตศาสตร์ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์คร่าวๆ เอกสารประกอบการรับสมัครคร่าวๆ แล้วก็คุณสมบัติของ ผู้ที่ต้องการจะสมัครในแต่ละรอบนะคะ โอเค คราวนี้สำหรับ International Direct Admission นะคะ จะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือน้องๆเนี่ยสามารถเทียบวุฒิ GED ของระบบอเมริกาหรือว่าแคนาดาได้นะคะ ก็จะมี ช่วงที่ มีระบุเกี่ยวกับช่วงการสอบนะคะ ก็จะมีก่อนเดือนพฤษภาคม ระหว่างพฤษภาคมถึงกรกฎาคม แล้วก็ตั้งแต่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย ถ้าน้องสอบในแต่ละช่วงเนี่ยค่ะ คะแนนในแต่ละรายวิชาที่เอามาเทียบเนี่ยอาจจะต่างกันอยู่บ้างเนาะ ให้ไปดูตามเกณฑ์ตามตารางนี้นะคะ โอเค หมดแล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 รอบด้วยกันที่เราเปิดรับสมัครที่คณะ ICT นะคะ รอบ 1 ผ่านไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเหลือ 6 รอบแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่อยากจะสมัครในรอบต่างๆเนี่ยสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่ด้วยเนาะแล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ยื่นใบสมัครกันได้เลย ถัดมาถ้าเกิดว่าน้องๆ คนไหนที่สนใจรับข้อมูลข่าวสารจากทางคณะนะคะ ก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ได้เลย เพื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวของน้องๆ และพี่เขาก็จะส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับสมัครหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่มีที่คณะนะคะ น้องก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารนั้นผ่านทางข้อมูล detail ส่วนตัวที่น้องๆ ให้ไว้นะคะ อย่าลืมสแกน QR code สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่ต้องการรับข้อมูลข่าวสารตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ก็สามารถคลิก like add subscribe follow ได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ นี้นะคะ ก็จะมี Facebook Fanpage MU ICT Open House Faculty of ICT Mahidol University นะคะ แล้วก็ ICT Mahidol Roadshow เนาะแล้วก็สามารถ add Line Official Account ได้ที่ @ICT มหิดลนะคะ แล้วก็สามารถ subscribe ที่ YouTube Channel แล้วก็ follow Twitter แล้วก็ Instagram ได้ด้วยค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังวางแผนในการสมัครเข้าเรียนที่คณะ ICT ในรอบต่างๆนะคะ ถ้าต้องการข้อมูลส่วนไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดต่อทางช่องทางโซเชียลมีเดียเหล่านี้ได้เลย พี่ๆแอดมินเขารอตอบอยู่ตลอดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย